พี่เองคิดมาทีหนึ่งพี่ก็ดีใจ ที่พี่มีบุญวาสนาได้ฟ้าหญิงมานอนกอด จนถึงเรามีลูก กันแล้วนะหนึ่งคนแล้วจะกำลังจะมีอีกหนึ่งคน พี่อยากจะได้ลูกสาว ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่จ้า ไม่จะอยากได้ลูกยิ่งลูกใจ ทำเพื่อแหน่ให้ดิ ทำเพื่อก็อยากได้ใจก็ว่ายิ่งใจใจกว้า อันนี้อยากได้ยิ่งอันนั้นขึ้นต่างใจ อยากได้ใจขึ้นต่างกว่า เห็นลูกมึงกันเตย อันนั้นกูมาต่างไปตีน อันเนอ แล้วเป็นบุญจริงมึงจะ ได้มาโยนนี่กว่ายิ่งทำกับข้าวเรากินเนี่ยเป็นบาปกลั่นเราจริงแต่ลูกแกก็น่ารักแม่เว้ยแม่กว่ายิ่งนี่เป็นคนเตเลิศแล้ว แล้วกูไม่นึกเลยว่าพี่ได้มากินกุ้ยมือกว่ายิ่งทำกับข้าวมึงกินได้ แกเป็นผู้ชุ่มชัก ทำกับข้าวเรากินมึงกินได้นี่เราตอบว่าเป็นบาปกลั่น มาปล่อยกินแกอยู่ พี่เท่ง ทำไมต้องพูดอย่างนั้นเราคนบ้านเดียวกันนะจ๊ะ ไปตรงไหนตอนนะ <laughs> โยแห่งเดียว มาอยู่ครอบครัวเดียวกันแล้วก็เปรียบเสมือน พี่เหมือนน้องอย่าไปคิดอะไรมากมาย เท่งก็เป็นคนที่อาวุโสไงล่ะ นะ อ่า อ่า ไปอยู่กับน้าเป็ดนะจ๊ะมาตรงนี้ลูกแม่หืมมาตรงนี้จ้า ร้อยลูกก็ใจไกลรวงวันรวงช่องแม่ ลูกกูรวยร้อยรวงก็แล้วเบียดแบมกำก็ไม่หยุดกว่าไม่รันจำหยุด แรงว่าโตนะ น้อยชีวิตกู ไม่ต้องคิดอะไรมาก ทำใจให้สบายใจนะพี่กำพล ไม่มีใครมาพลาดเราได้อีกแล้ว เราจะอยู่กันที่นี่แต่มันเป็นกระท่อมที่มันสบายกว่าวิมาน มันสบายกว่าเวียงราชวังที่ต้องมีแต่ความเดือดเนื้อร้อนใจ อันนี้แกเล่นโต๊ะจริงยัง คงแกเพิ่งเชื่อได้จริง กูเราทำใจอยู่ไหนกันว่าไม่ใจอยู่ได้เป็น ไม่ใจเออบางทีตีกว้างแต่คนใจแคบอยู่ไม่ได้ นี่เรามากันนิดพี่น้องใจกว้างเออนะน่ารักทุกคนน่ารักทุกคนพี่น้องเห็นไหมมานั่งเลยนั่งไม่เคยโลนพึด ไม่เคยโลนเออเวลาถึงเวลาล็อกเขาก็ช่วยว่าฟังเพลงเขาก็ฟังนี่เป็นการไอ้นั่งแบบก็มีมารยาทอ่าเออจริงพี่น้องหลายคนคืนนี้บายใจ ก็ดีแล้วถึงยังไงก็ตามแต่นะมีลูกอีกคนน้องก็ท้องแก่มากแล้ว เธอท้องแก่มากแล้วจริงๆพี่ยังไม่รู้ว่าเธอจะคลอดวันไหน จำเป็นจะต้องมีลูกกันอีกสักคน แต่น่ารักกันเลย เออ เราเว้นคำหนึ่งให้คนตองคนใจทำกับข้าวให้กินหอมาแกทำกินร้อยจริงใช่ปะกูอยู่แต่บ้านมึงเอาเวทนะมีให้กินแต่แกงแก ร้อยแกงแกห้าอย่างถึงว่าไม่ร้อยมันลิ้นกับแกพอได้กินไม่ว่ายางมัดปากตุ้งเว้นเจอมาที่บ้านนี่ แกงแกเออมาแกเดี๋ยวตีได้ถ้วย แกงแกเออ กินแต่แกงตุ้งอีตายเร็ว อันนู้เดี๋ยวเมียกูไอ้เจ๋งเออถ้าสั่งไอ้เรื่อยได้อัน แต่วันนี้กูอยากแกงจืดเหมือนกับสดน้ำเปล่า เฮ้ยจืดนะ จืดนี่นะโอ้ วันนี้จังปัดเป็ดกับเป็ดมันนี่บินนี่ อันนี้ ไอ้ชาติเวทนาเดี๋ยวเล่เมียเพื่อนก็จะนุ่งเลยมึงเลยกว่ายิ่งหนูอยู่มันเป็นเค้ก เมียกูเห็นแม่มสามเค้กขึ้นโอ้ กับเมียด้านักหน้ามันยอมมันดื้อ แต่กว่ายิ่งน่ารัก แต่กูแลกที่ไม่ใจเป็นเค้ก โยมันเคยโยมันเคยแหละไอ้ มันนางเอกนั่งจงจ้ำ นางเอกนั่งจงจ้ำเออ เคยเคยแต่ก็จะเราขี่รถ ถึงไม่ได้เวสาลา ไอ้ไรขี่รถไม่เวสาลาไอ้ผลลา อยากผลล่าเอออันนี้ ช่วยกันแรกคนเวลา จริง คงเรารวยเลย ที่ทำปลื้อได้เมียเวทนา จริง นุกแก่ตาย ใครอยู่บ้างเว้ย ใครอยู่เว้ยใครเรา ใครเราใครเราใครเรา เว้ยเว้ย ยิงกันเลย แบบมั่วดอนแก่ตาย ค่อยมาบ้านเราเว้ย ก้าวมาทางตู้จะได้เปิด ลุง ใครอ่ะ ใครมาจ๊ะ ใครอยู่บ้าง มานี่หน่อยใคร ใครอะหญิง โอเลตะลำมาด ผู้เกลียวกราดข้ามาพบ เจ้าหญิงฮะ ทำอะไรแม่ อาตรมาไม่ต้องตกใจเห็นข้าไม่ได้เห็นผี ท่านมาได้ยังไง ฉันมาได้ก็แล้วกันนะ ตัวท่านมา โอ้ยกท่านมาผู้เกี่ยวกระดาษเข้ามา มึงนำราชธิดามาอยู่ป่าปงสี รู้หรือไม่ว่าสี่วันมึงจะสั้นในชีวิต โอกาสดีก็รับสั่งงาน เพื่อจะประกาศนี้แน่นอน ว่ายังไง แกใช่ไหมที่ชื่อกำพล ครับผมชื่อกำพล แกรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้แกทำอะไร ฟ้าหญิงนะเว้ย ฟ้าหญิงกลับลำคา จะไม่กลับ ชิกหลังท้องแก ท้องแกก็ไปเกิดกลางทางเหมือนนี่เป็นไร จะไม่กลับ ไม่กลับเจอดีนะ วันนี้หม่อมพ่อได้สั่งฉันมา สั่งเจ้ากระหม่อมไปแล้ว สั่งไว้ดำฟ้าหญิงกลับเมือง หากฟ้าหญิงไม่กลับเจอดีแน่ ที่ฉันไม่กลับจะเกิดอะไรขึ้น ขอลองดู ฉันจะจุดฟ้าหญิงไป ผมไม่ยอมเป็นเด็ดขาด ยอมยอมก็เจตา มันแก่บูบันระวัน คราติไต องค์พระราชาลงพระพิทัยสั่งมาเป็นที่เรียบร้อย ว่าวันนี้มาเจอคนในบ้านนี้กี่คนฆ่าให้หมด คนบ้านไรโดนจักเลยหน่อย คนละ คนละจริง อะไรหน่อย จุนเลยจริง คนจนกูเหม็นขี้หน้า พวกแกอย่าลืมว่าแกจนเจียมใช่ไหม จริง กูตามมึงแล้วแต่กำปุอาวากำปุนมันพิตุกไหน กันว่ากว่ายิ่งรักพิตุกไหน ฮะ ให้อำมาตย์ได้จ้ามึงตอนได้ใจกูตอบไปรักเหลือ ก็ลองดูเทียตีน กูใจกล้าคนมึงมึงลองตบกูดูทีลองแล้วยัดแม็กวันกับปลายยันเนี่ยโอ้ยโอ้ยวันนั้นตายโอ้โอ้ย โอ้ยวันนั้นตายอย่าอยู่โอ้ย เฮ้อ พี่เต้งเป็นผู้กล้าหาญชาญชัย อยากได้เงินเท่าไรหญิงจะให้ โอ้จะอาเบิ้ลก่อน เดี๋ยวหญิงจะให้ ยังเลยไม่อยากเป็นวันนั้นตายกับคนกันดีอ่า อ่า เปรตกันในเปรตนี่ว่า ทำอย่างกูได้ลงเจือ อ๋อจะอาเบิ้ลกันปล้ำอยู่ในไตว่าได้ได้เดียว จริง ให้รู้โจรปรี้อะไรไอ้โมนี่โจรกาดุนนี่นะเปียกนะเออ ให้กูแบ่งมั่งที่ฮะ มึงให้กูแบ่งมั่งที่เอาแต่อันตามึงเอาจริงไม่จะจ้อมึงได้นี่ ไอ้ปีล่วงแบ่งมั่งนะน้องเปียกนะเออ ไอ้โจรกระจอก กิ๊กก๊อกเกินไป ไอ้ เชื่อแร่มึง มาแน่ ฮะ เจอแร่เจอที่แก้วครับ ใจก็ได้เจอที่แก้ว แก้วเดียวไม่เมาครับ อ๋อกวนตีนเหยียดแม่จะได้ไหมพระ จะได้ไหม จะใจได้ มึงบอกโมนี่มั่งแต่ว่ากูดอนได้ป่ะนั้น มึงบอกมั่งแต่ว่ากูเกิดกล้าคนได้ป่ะนั้น เอาได้ เจอที่แก้วเจอที่แก้วมึงไปเปลี่ยนเลยนะ แล้วเปลี่ยนใจกูไม่จบ ฟันมาพระ เออมึงอย่าตุ่มกูนะ โยจนนั่งเลือกแล้วนะมึงอย่าตุ่มกู ไอ้ กราบตีนกู เร็วเร็ว ก้มลงกราบตีนกูกราบตีนงามงาม ไอ้ห่า หัวลานนี่ ลานเหมือนบาดปลาเดี๋ยวนะ จะได้ไหมปะ หัวดอหัวดอวะหัวดอ หัวดอ แลบลิ้นออกมา แลบลิ้นออก เอ๊ะ แม่มเจียดเจียลิ้นนี่ว่าใจ หยุด ขามา อันเตือนอะไร ไม่ไม่อย่าตืออะไร เอาไม้กูเลย ตือโลกว่าน ตือไปตำเปลได้ ด้วยเจียงปลาอ่อน เจียงใจปลาอ่อนเจียงหัวกูดิ เจียงเร็ว กูนับหนึ่งถึงสามถ้ามึงไม่เจียงหัวกูกูจะตาย เร็วเร็ว กูนับหนึ่งถึงสามนะพอนับถึงสามถึงมึงต้องเจียงทันทีหนึ่ง อ้าวแอก ไอ้ไรนับถึงหนึ่งเจียงแล้วเหรอ แหวกเปล่าเปล่า ว่าโนรามังว่ากู ซอยว่านั่งมาไล่จากแล้ว ว่าโนราเออ เออว่าหยุดเล่นนั่งฮัดโนราว่า ซอยโมนั่งในโยนี่ฮัดโนราแล้วเป็นนะ โมนั่งไปฮัดโนราเออตื้อว่าไปโนราพอได้กลิ่นแป้งกลิ่นไรมั้ง เล่นนั่งได้แต่แต่กลิ่นตัดโลกูอีตายขึ้นขึ้น เอาว่าไป กล่าวว่ามารินมาโยติลป่าไม้ ปลอมเป็นยายนอนกายหน้ากายหน้า
เพลงเป็นยายก็ใกล้หน้าใกล้หน้า
เวสานุจำแรงแล้วมาแปลงเป็นตา
นี่นี่นี่บ่จำแรงเด้อมาเพลงเป็นตา
มากว้างหน้าอยู่ไพลวันไพลวัน
จำแรงเด้อมาเพลงเป็นตาน้องฟังหน้าอย่าไปวันไปวัน
เนรมิตให้เห็นว่าจันเป็นแผล
นี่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 ไอเอ็นเด้อว่าจานเป็นเพลง
ว่าจันเป็นแผลนอนโทเทอยู่ไพลสั้นไพลสั้น
ไงเอ็นเด้อว่าจานเป็นเพลงน้องโตเตอยู่ไปจานไปจาน
นี่คือฤทธิเดชขององค์เวชยันต์
นี่น้องยิดเดชองเวทยัน
องค์เวชยันลวงภาพนั้นให้เป็นยายเป็นยาย
ยิดเดชขององเวทยันรวมภาพนั้นให้เป็นยายเป็นยาย
แต่จันยังดีแต่สามียังกอง
เออยังดีแค่ตามียังขอ
สามียังกองอย่าดอกทองกูมันใจมันใจ
ยังดีแค่ตามีกันยังกองอย่าดอกทองกูมันใจมันใจ
หยุด ไม่ใจเหลืองแล้วมันกูวะ มันหนังหวานโนราอยู่ตั้งซ้ำเพลง นี่เราคือปลาอินจำแรงแปลงเป็นยาย หลายคนไม่เคยเห็นปลาอินในลุกนี้ แต่กวันนี้ได้เห็นเราต้องให้สมบทบาทปลอมตัวมาเป็นคนแก่ก็ต้องให้เป็นคนแก่ มึงนี่เวสานุกันจำแรงแปลงมาเป็นตา จุดประสงค์ของการที่เราลงมายังมนุษย์โลกครั้งนี้เพื่อเพื่อตักเตือนผู้ที่ทำความผิด ให้มันได้รู้ว่าสิ่งที่มันทำอยู่นั้นไม่ถูกต้อง ได้กลับเนื้อกลับตัวได้ทันก่อนที่จะสายเกินไป เรารอเพื่อที่จะต่อเดียวจะต้องดักทางกว้างหน้าไอ้พวกไอ้โจรไอ้เสือกซ่อน อ๋อไอ้เสือกซ่อนนั่นตื้อว่ามัน ไม้อ่อนดัดหงายไม้แก่ดัดยาก มันเป็นโจรเพราะผมมันบังคับ กูจะทำให้โจรกลับใจต่อเดียว มันไม่ใจหายันกูว่าแต่ก็ไม่อยากสำหรับกู ไม่มีอะไรแกกูทำไม่ได้กูปลาอินละดิเออรู้แล้วไม่ใจแปลว่านั่งหา เออแปลว่ามันจบหนูล่ะเออ ต่อเดียวใจครับพอไอ้โจรกลับใจกาวิธีการเอาจดหมายคือนายไอ้บอดกัน อ๋อ นี่คือจุดประสงค์ของการที่เราลงมาเออ ในเรื่องจริงในชีวิตจริงมาปันนี้ไหมพี่น้องเออที่มาเลยนั่งเออ แต่นี่ในเรื่องนั่งนี่ตื้อว่าออกปักเดียว ออกได้ออกเอา ถ้ารวยนั่งเบิดเกี้ยนมาปลื้อ ออกต่างเรื่องออกต่างเรื่อง เรื่องจริงเอาแต่น้อยมาเล่นนักหน้าเออออกเป็น อืม ตึงต่อเดียวใจตำปลื้อ ต่อเดียวใจ อ่ากูจะเนรมิตไอ้ร่างกายกูเนี่ยมันเป็นแผลให้มันเปื่อยให้มันหนาวให้มันพอง และกายมันมิ่นอ๋อทำว่ากูนี่เป็นโรคเรื้อน อ่ากับมึงมานอนในตะกูว่างอ่าโมนูไม่ตันมาตึง ทำว่ามึงนี่ร้องไห้เจ็บปวด ทรมานอ่ามานอนในตะกู กูจะเนรมิตให้ร่างกายกูมันเปื่อยเป็นแผลให้มันหนาวให้มันพอง และกายมันบิน ตายมึงหลดไม่ลงสักทีน ซื้ออย่าให้มิ้นแรงดิ กูกับหน้ามือที่เป็นลมแล้วดิ ต้องให้สมบทบาทเลยพวก เหยียบพวกเรียบร้อย เอาหนึ่งสองสาม action โอ้ย ไม่สบาย ก็ตายเสียสิ ไอ้เจ็บโอ้ย อ่ะเอีย โอ้ โอ้เอียโอ้เอียโอ้เอียมึงอย่าเบลอเบลอแต่ในวัดในว่าเอ้า รำเพื่อแกเหมือนนางแอก ไอ้ ไอ้อ๋อ อ๋อ กูนั่งเบิดใกล้ลูกแล้วนู้ แล้วนั่งเป็ดนั่งเป็ดไม้มันต้องพูดใจดู ไอ้เจ็บทรมาน ปอแม่เออตัวโป อ้า โอ้ย อี
เต็มที่ค่ะ ทุกคนน้องนำน้องแนะนำไม่รู้จัก นี่คือพี่ปลาผู้จัดการน้องงานของน้อง ทุกคนวันนี้ดื่มมาได้เต็มที่ ติ๋มรู้ว่าพี่ไม่สบายใจ วันนี้ติ๋มขอเป็นเจ้าภาพเลี้ยงพี่เอง วันนี้ขอประกาศเสียงดังๆวันนี้ไม่เมาไม่เลิก วันนี้ใครจ่ายติ๋มโกรธ
ไอ้เจ้านี่กินกว่าได้โกรธกับกูอย่างนานก่อนเถอะ จริง แต่ว่าเคยไม่จ่ายโกรธอันนั้นนะเหยียดไหมเดี๋ยวได้เหลือกบ แต่ปนี้เราก็กบกันแล้ว กินกันเลย เออ
ทุกคนเชิญดื่มมาได้เต็มที่ สำหรับพี่คนนี้เออไปดื่มในห้องติ๋มเถอะ
เออผมว่า ผมว่ามันน่าเกลียด
ไม่เป็นไรหรอกติ๋มอยู่คนเดียวติ๋มไม่มีลูกไม่มีผัว นะไม่มีใครว่าหรอก ฉันอนุญาตแล้ว
แต่ผมว่ามันมันน่าเกลียดนะคุณนะผมอ่าไปนอนอ่าในห้องคุณนะ นะไปนั่งดื่มไปนั่งกินในห้องคุณใครมาพบมันมันมีปัญหาแน่
ไม่เป็นไรฉัน ไม่มีลูกไม่มีผัวมาเถอะ
ไม่ไก่สู้กว่าป้าของเรา อัน อันผู้จัดการเนอะ ครับผมผู้จัดการน้องงาน อ๋อ อันนี้ก็แนะนำไม่รู้จักกับเมียผมครับ อันนี้ได้มาแต่คาราโอเกะตันพ่อครับ อัน เมียผมอันนี้ผมทำโจปกติดผมตั้งแปลงแล้ว
ใช่ เบ่งจักร้องเบ่งจักองดิ ทำไรพอดีไว้กว้างหัวมันจะไม่เอาเมียเปิดกว้างหัวมันกันปลีด วันนี้น้องกิมจังผมแล้วนะว่าเลี้ยงพวกคุณให้เต็มที่ อันเพราะฉะนั้นพวกคุณไม่ต้องเกรงใจกินกันให้เต็มที่กินกันให้เหมือนปอโตมาเปิดร้านมาเองวะ วันนี้ก็ไม่จกเจ๊ก อันนี้กวดนี้กูไม่ว่านั่น แม่มอยากคุยเปิดไม่อ่านเปิดวันนี้ได้โอกาส วันนี้ทุกคนไม่ต้องเกรงใจ กินกันให้เต็มเตะ อันนี้กินกันให้จีบไว้เป็นปลาปลา จุย คิดดีไม่ต้องเกรงใจพ่อ กินเต็มเตะไปเลย ฮ่า ไอ้พวกเราที่กินกันเยอะก็ไม่ใช่มีคนน้องคนกันเยอะจึงเป็น โดยฉะนั้นว่าไว้เต็มที่ล่วงหน้าล่วงหน้าล่วงเองฮะเต็มที่เลย ฮึ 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 ฮ่าย ฮ่ายเวียนเวียนใจไล่ ฮ่ายใครกินได้ก็กินผมก็ตัวไปนอนแล้ว ไอ้โรพี่อะไร น้อง น้องเอ่อ น้องไม่จับอะไรนี่มีแต่กบไหม พอดีผีมาติดดึกไปอีกหนึ่งแน่เลย อันนี้พอดีก็มาอบไปหมดแล้ว แล้วน้องดีอบไหมเดี๋ยวแกตามพวกก่อนกันเดี๋ยวจะตามพวกก่อน ตามพี่ได้แล้วยัดแม่ตังดำอยู่แล้ว <laughs> น้องปกติไม่แก่อบแต่แต่ว่าน้องมาปบปีโดยทุกกันน้องตกจะพิกกัน อันนี้ก็เรื่องตั้งเรื่องไรไหมก็จำเป็นได้ไหมแต่ว่าน้องชอบกัน โอ้โอ้โอ้นะแล้วน้องไม่ไม่จับว่าน้องตีต่อได้นี่ฮะตีต่อได้อันนี้เลยแต่ปีทำบุญเลยกะโอ้ แต่ไม่มันต่อติ้นเดี๋ยว จริงอ่ะกูต้องตีกว่าที่บาทเออ ปรีดอยู่แบบนั้น แล้ว เดี๋ยวใจเราไปนอนกันเลยพวกจ้านกันเมาปานนี้เลยแต่ว่าไม่จำตื่น อันนี้ อันนี้ ไปไอ้ว่าไปหนังว่าไปช่วยทำแต่เลยดื้อไปหนังกว้าวเจ้ยๆจำตายเลย อันได้เล่าก้าวกวดกันรับพลังนี้จำใจเคยทำปลื้อแต่มา อันจริงหมึกตั้งใจกันนี่ อันจริงนะเพราะฉะนั้นอันตื่นตดอย่างน้อยตีจ้ามในตดตื่น อันเรากลับมาถึงบ้านก่อนตีจ้ามกับป้าน อันอันแต่ว่าพี่ต้องเจ๊กะห้องยิงกัน กะห้องแกนี่ก็กิดเพื่อนเนาะคือแม่การถ้าห้องเอ็นตรงรอยกะห้องปัดลมจ้ามรอยอาทิตย์ เนี่ยตัวยินตัวว่าเองห้องเอกับตัวห้องปัดลมจันพอดีเอเตี้ยปีเลือเลยไม่ได้เตี้ยเออไม่ได้จอมเตี้ยอ๋อถ้าพอนั้นไปนอนห้องปัดลมไว้พอนั้นปวานอุ่น เออไอ้เจ๋งเนี่ยมันกลองตกด้านด้านกัน จริงปลุกเออ เนี่ยผมจัด แน่นอนจริงเราไม่ กัน จักแต่ว้าวกันเหนื่อยในชีวิตนี้ กัน รายการเกมเศรษฐีก็ต่อไป ถามว่า เมียก็ไม่มี กิ๊กก็ไม่มี ตังก็ไม่มี เวลาอาจขึ้นมาจะทำยังไง จักว่าวครับ จักว่าว จักว่าวเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วครับเก็บแม่มเบือกัดตัด